เกิดอุบัติเหตุนะคะเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสขับค่ะ แล้วใดนั้นก็มีผู้โดยสาร 4 คน แต่ปลอดภัยทุกคนเลยนะคะ เขาบอกว่าในรถห้อยของดีไว้อะค่ะ โอ้ปักลงไปแบบนี้หน้าทิ่มเลยนะคะ
อยากรู้จังของดีคืออะไร
<laughs> อ่ะรอฟังรอฟัง
รอฟังรอฟัง
ส่วนใหญ่ไม่ได้มองแบบสมรรถนะรถ safety belt ไม่มองกันอย่างนั้นเลยนะ มองของดีอย่างเดียวเลย
สังคมไทยเป็นอย่างนี้นะ
จริง เพื่อความสบายใจ
จ้ะ
อุ้ยเกือบจมน้ำแม่น้ำชีเลยนะคะนั้นน่ะ บริเวณบ้านกุดโกงหมู่ 14 ตำบลเขื่องคำนะคะ เห็นพระเดินลงมาแล้วปลอดภัยดี เดินได้ไม่บาดเจ็บ
สี่คนนี่เลยครับ
ตกลงไปลึกประมาณ 5 เมตรได้อะค่ะ มีพุ่มไม้ซับแรงกระแทกเนี่ย ทุกคนแล้วก็พระอีกหนึ่งรูป ยืนเอิกอาร์กันหัวเราะกันแบบฉันปลอดภัยแล้วอย่างนี้ ที่อยู่ในรถมีดร.ธำรงสินโพสูงอายุ 69 เกษียณอายุแล้วนะคะ
ครับ
เป็นข้าราชการ เป็นคนขับด้วย และมีพระครูสุตะเจติยานุกูล ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดมหาธาตุพระรามหลวงนะคะ อยู่ที่ยโสธรแล้วนั่งหน้านั่งคู่กันมาเลยนะคะ ผู้ติดตามอีก2คนทั้งหมดปลอดภัย ร้อยเวรก็เลยถามแหมเป็นที่ร้อยเวรนี่เอง ถามว่าใครพกของดีทำไมทุกคนปลอดภัยแบบนั้น ไม่มีใครเป็นอะไรเลยอ่ะลองฟังดูตอนร้อยเวรถามค่ะ นี่ตะกรุดปะ อ่ะลองฟังดูค่ะ
ไปทำบุญไปสู้ขวัญให้เพิ่นไปทำบุญไปสู้ขวัญให้เพิ่น
มากับชาวบ้าน
ไป
ลงบริเวณ
ไปเพิ่นตักบาตร ตักบาตรแล้วก็มอบของที่ระลึกให้เพิ่น
ผมแล้วจะ ขออนุญาตเอาไปบูชา ขออนุญาตรักษา
โอ้ของดีอาจารย์ถืออันนี้มาเลยเป็นบ่ตอนนี้ปลุกเสก
ถือมาจังสิถือมาจังสิ ถือมาออกจากบ้านโน้แม่เลย
เสกไม่ได้ใส่ครับนี่ วัดใด
ปลุกเสกเอาเองนี่ล่ะ
อ๋อ สาธุอาจารย์
อาจารย์เพิ่นเอิ้นว่าอย่างไรครับเขี้ยวยังครับนี่
วัดไง สร้างกระดูกสร้าง
แม่นอยู่ หัวข้อเลย
คือสัตว์ไง แข็ง
เอ้ากลายเป็นข่าวแจกของดีซะอย่างนั้น
แจกให้ตำรวจแล้วตำรวจถามว่าใครเสกใครสร้าง อาตมาเองนี่แหละ
แจกเลยแจกให้โยมนี่เดี๋ยวหลวงพ่อต้องไปต่อนะคะ ไม่มีตะกรุดแล้วนะคะ ปลอดภัยเลยคะหลวงพ่อ นี่แบบให้เครดิตตะกรุดไม่ให้เครดิตสมรรถนะรถแล้วก็ไม่ให้เครดิตหลวงพ่อที่นั่งอยู่เลยนะ นี่พระไปทั้งรูปเลยนะคะ
ครับ
แต่ก็ยังดีค่ะ ก็ถือว่าปลอดภัยทุกคนยินดีด้วยละกัน แต่ก็อาจจะเสียใจเรื่องรถละกัน
จ้ะ
รถก็พังไปนะคะ ซ่อมค่ะซ่อม
หลายครั้งทุกเหตุการณ์นะเวลาเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นเขาจะถามก่อนว่า ถ้ารอดมานะ คุณมีของดีอะไร ตะกรุดหมายเลขหนึ่งของประเทศไทยเนี่ยผมเสริมให้นิดหนึ่งนะครับก็คือหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงที่นนทบุรีครับ
พี่มีไหม
ไม่มีหรอกเพราะว่าเป็นล้านเลยนะ อมตะวาจาของหลวงปู่เอี่ยมก็คือสุขทุกประการใดให้นึกถึงเราให้เอ่ยชื่อเรา
หลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่เอี่ยม
วัดสะพานสูงน้องแชร์อยู่ใกล้นนทบุรีอยู่นนทบุรีป่ะ
อยู่
ปทุม
สายไหมแต่ไปถึงได้
ไปได้ลองไปกราบท่านดูนะครับจะมีองค์ใหญ่ของท่านหลายคนเข้าไปกราบบอกว่าไปขอท่านทีไรเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ดีนักแลท่านให้ท่านเมตตา
เอาล่ะ
ลองไปกัน
จัดไป
จัดไปนะครับ